กันที่จังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชมคะด่านกักสัตว์เชียงรายค่ะมีการเร่งระดมเจ้าหน้าที่นะคะในการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ในโรงเรียนก็จึงเป็นการสร้างความเชื่อมั่นก่อนการเปิดภาคเรียนหนึ่งกรกฎาคมนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัดนะคะและเจ้าหน้าที่ด่านกักสัตว์จังหวัดเชียงรายค่ะได้มีการระดมเจ้าหน้าที่และบุคลากรเพื่อออกฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ตามโรงเรียนต่างๆทั่วจังหวัดเชียงรายค่ะก็จะมีการเริ่มต้นนะคะที่โรงเรียนตามแนวตะเข็บชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นอำเภอแม่สายอำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอเชียงแสนอำเภอเชียงของอำเภอ อำเภอแม่จันค่ะเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นแก่คุณครูนักเรียนและผู้ปกครองก่อนจะเปิดภาคเรียนในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้โดยได้มีการนำน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะเข้าฉีดพ่นทั้งในห้องเรียนพื้นห้องเรียนโต๊ะเรียนและบริเวณโดยรอบอาคารค่ะในขณะที่ทางโรงเรียนเองนะคะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมรับวันเปิดภาคเรียนเช่นเดียวกันค่ะ
ด้านนายนิธิวัฒโนกูลนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถ้ำปลาตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็กล่าวว่าการเตรียมความพร้อมในการเปิดทำการเรียนการสอนในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ทางโรงเรียนจะเปิดประตูรั้วเข้าออกโรงเรียนเพียงประตูเดียวค่ะและมีจุดคัดกรองก่อนเข้าห้องเรียนด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายเจลล้างมือและอุโมงค์พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อและจะมีการจัดโต๊ะเว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า เมตรขณะนั่งเรียนและจะทยอยให้เด็กนักเรียนพักกินข้าวกลางวันทีละห้องนะคะตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยจะเริ่มตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกและจะเลิกเลิกเรียนนะคะในเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะจากนั้นเด็กนักเรียนที่อาศัยอยู่ในฝั่งไทยก็มาเรียนได้ส่วนเด็กนักเรียนจากประเทศเมียนมากว่า สิบ คนที่อยู่ในจังหวัดท่าขี้เหล็กยังไม่อนุญาตให้มาเรียนค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการนะคะที่ทางสถานศึกษาก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมเองนะคะทางด้านน้องๆเองค่ะก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมด้วยเช่นเดียวกันอย่างเช่นการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะหรือว่าจะเป็นการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยที่สำคัญนะคะไปไหนมาไหนก็ต้องมีการสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ไทยชนะด้วยค่ะ